อัปเดตข่าวบ้านหม้อ วันนี้เวลา 9 นาฬิกา นายอาทิตย์เถื่อนกิ่น นายช่างโยธาอบต.บ้านหม้อ และคณะกรรมการตรวจงานจ้าง 6 ท่าน พร้อมผู้รับเหมา ลงพื้นที่ตรวจรับงานโครงการก่อสร้างถนนพร้อมวางท่อระบายน้ำขนาดกว้าง 3 เมตร 50 ระยะทาง 128 เมตร งบประมาณ 400,000 บาท บริเวณซอยสนามยิงปืนหมู่ที่ 6 ในวันที่ 5 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมา นายสอยปานแก้วรองนายกอบต.บ้านหม้อ พร้อมนางสุภาพรจิรานิชกุลรองนายกอบต.บ้านหม้อ ร่วมกับฝ่ายปกครองตำบลบ้านหม้อและกองสาธารณสุขอบต.บ้านหม้อ ลงพื้นที่สถานศึกษาในเขตตำบลบ้านหม้อ เพื่อตรวจความพร้อมและพิจารณาเรื่องการเปิดเรียนในช่วงสถานการณ์โควิดจำนวน 3 โรงเรียน ตามคำสั่งจังหวัดเพชรบุรีเรื่องการห้ามบุคคลเข้าหรือออกในโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรี มีการกำหนดมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดโควิด -19 โดยให้องค์กรปกครองท้องถิ่นในพื้นที่ที่มีผู้กักตัวเพื่อสังเกตอาการณที่พักอาศัย ให้ดำเนินการช่วยเหลือด้านอุปโภคบริโภค ตามหนังสือที่ออกจากกระทรวงมหาดไทย โดยทางอบต.บ้านหม้อได้จัดทำถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ต้องกักตัวในพื้นที่ตำบลบ้านหม้อกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมอบต.บ้านหม้อจัดกิจกรรมวันเข้าพรรษา โดยจัดให้มีการทำบุญและหล่อเทียนเข้าพรรษาก่อนถึงวันเข้าพรรษา บริเวณหน้าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และในวันที่ 24 กรกฎาคม 2564 นี้ ทางอบต.บ้านหม้อจะนำเทียนพรรษาไปถวายแก่วัดในเขตพื้นที่ตำบลบ้านหม้อและพื้นที่ข้างเคียงจำนวน 7 วัด แล้วพบกันใหม่ในอัปเดตข่าวบ้านหม้อ ท่านสามารถติดตามข่าวสารของเราได้ทุกช่องทางตามที่ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะ